สวัสดีครับท่านผู้ชม NotebookSPEC TV วันนี้มาพร้อมกับความที่เป็นสีสันน่ารักน่ารักของ emoji ฮะซึ่งเพื่อนๆชาว NotebookSPEC น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วครับ โดยเป็นตัวการ์ตูนหรือรูป icon ต่างๆครับ ที่เอาไว้ส่งหากันในการแชทผ่านโปรแกรม ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Line นะฮะ รวมไปถึงโปรแกรมอื่นๆอีกด้วยนะฮะ แต่ถ้า emoji เหล่านั้นครับมาอยู่ในชีวิตจริงฮะจะเป็นอย่างไร จะน่ารักเหมือนกับในโปรแกรมแชทหรือไม่ครับ เราไปดูกันทีละอันเลยนะฮะ อันแรกครับเป็นเด็กแฝดเริงระบำครับ ก็ถือว่าเจ้าหนูสาวสวยสองคนนี้ก็ทำออกมาได้น่ารักนะฮะ ต่อไปก็เป็นนักเต้นครับ น่ารักไม่แพ้รูปแรกนะสำหรับเด็กคนนี้ฮะ ส่วน icon หน้าหลอนเนี่ยฮะก็ทำออกมาได้หลอนดีจริงๆ เรือใบฟุ้งฟิ้งก็มีอยู่ในโลกแห่งความจริงเหมือนกันนะฮะ ถ้าคนเราอยู่ในอารมณ์ของรักรักรักครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่เป็น icon น้ำตาไหล นอกจากนี้ก็ยังมีลูกชิ้นหลากสีครับ ปอกกล้วยนะฮะ หรือว่าจะเป็นการทาเล็บก็ยังมีเหมือนกันนะฮะ ส่วนหนุ่มเสื้อแดงอันนี้ก็ถือว่าฮาสุดๆ โลกแห่งความจริงเพื่อนกันก็ไม่ทิ้งกันอย่างนี้ฮะ ปิดท้ายกันที่อุนจิแล้วกันฮะเป็น icon น่ารักน่ารักนะฮะ แล้วก็ทำออกมาได้ดูเนียนเหลือเกิน นั่นก็เป็นสีสันที่ทาง NotebookSPEC TV นำมาฝากกันครับ แล้วถ้าเพื่อนๆมี icon หรือว่ารูปตัวการ์ตูนอันไหนในใจครับ โพสต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ พิมพ์ NotebookSPEC ใน YouTube แล้วก็กด Subscribe ครับ แล้วไว้มาพูดคุยกันครับ สวัสดีครับ